สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ ก่อนอื่นนะก็ขอแสดงความห่วงใยไปถึงพี่น้องคนไทยทางภาคเหนือนะที่ได้รับผลกระทบจาก พายุนางินะคะแต่เราโชคดีนะ กว่าประเทศ ต้นทางอย่างเช่นจีนหรือเวียดนามอยู่หน่อยหนึ่งนะคะคือ ประเทศพายุลูกนี้นะพอมาถึงประเทศไทยเข้าสู่ประเทศไทยก็กลายเป็นพายุ depression อ่อนๆธรรมดาแต่ว่าผลกระทบก็คือฝนตกหนัก ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากก็ คุณป้าอยู่ภาคตะวันออกก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทางภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายลำพูนอะไรที่ได้รับผลกระทบต่างๆนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าคนไทยทุกคนนะเป็นห่วงและก็ไม่ทอดทิ้งพี่น้องภาคเหนือเราอย่างแน่นอนอีกสักพักหนึ่งนะคือเชื่อว่าหายฝุ่นตลบนะรัฐบาลก็คงจะระดมทุนนะ เปิดรับบริจาค ไปช่วยเหลือท่านอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่แน่เพราะว่ามันก็มีเคยมีเวลามีรัฐบาลบริจาค เปิดรับบริจาคมันเมื่อสักประมาณชุดรัฐบาลชุดที่แล้วมั้งที่รับบริจาคแล้วโดนด่ารัฐบาลชุดนี้อาจจะไม่ทำก็ได้เพราะว่า กลัวนะว่าจะโดนด่า ก็คงจะจัดสรรงบประมาณไปช่วยท่านอยู่ดีนะอดทนรออีกนิดนึงป้าก็ส่งกำลังใจให้มันทำอะไรไม่ได้นะคะนอกจากส่งกำลังใจผ่านทางหน้าจอให้เป็นห่วงจริงๆนะส่วนทางสปป.ลาวก็ลำบากนะน้ำป่าน้ำล้นเขื่อนมันน่ากลัวกว่าไทยตรงที่ว่าประเทศลาวมันมีเขื่อนเยอะมากอย่างเขื่อนน้ำทาเนี่ย กำลังจะระบายน้ำจำนวนมหาศาลนะฝากเตือนนะประชาชนคนลาวที่อยู่ทางใกล้กับเขื่อนหลวงน้ำทาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะเขากำลังจะปล่อยน้ำนะคนที่อยู่ใต้เขื่อนถ้าหนีได้ทันไปได้ก็ไปก่อนนะ บางทีถ้าระบายไม่ทันมันก็ คือเราต้องย้อนขึ้นไปดูตรงทางเวียดนามว่าน้ำก็เยอะมากนะ ที่เวียดนามน้ำก็เยอะมากฝนตกหนักมาก แล้วก็มีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะเขาโพสต์นาทีที่ ไต้ฝุ่นนางิเนี่ยขนาดอ่อนกำลังลงนะ คือว่าเบาจากเข้าจีนแล้วนะจีนเนี่ยแบบเข้าแบบว่าซุปเปอร์ไต้ฝุ่นซุปเปอร์ทอร์นาโดนะแต่พอมาถึงเวียดนามก็ยังอ่อนกำลังลงแต่ว่าความแรงก็ยังน่ากลัวนะมันก็มีเพจเขมรเพจหนึ่งนะคุณผู้ชมค่ะเอาคลิปนาทีที่ ไต้ฝุ่นเนี่ยพัดถล่มเมืองฮานอยนะก็จะ แบบวินาศสันตโลเลยค่ะรถยนต์ปลิวไปทั้งคันนะ แต่ว่า ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ขอแสดงความเสียใจ กับประชาชนชาวเวียดนามนะที่ท่านสูญเสียทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรถยนต์สัตว์เลี้ยงต่างๆหรือว่าบางคนอาจจะโชคร้ายถึงขั้นสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวไปจากเหตุการณ์พายุถล่มนี้ก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ ขอแสดงความเป็นห่วงจากใจคุณป้าคนไทยนะ แต่ทำไมคุณป้ามาพูดเรื่องนี้ก็คือ พอมีคนเขมรเนี่ยเอาคลิปนี้มาลงแทนที่ประเทศข้างบ้านประเทศคนป่าทาง3 นาฬิกานะ จะใช้ถ้อยคำ ที่ปลอบประโลมยังไงก็แล้วแต่นะต่อให้เราจะเกลียดชังใครก็แล้วแต่นะแต่พออยู่ในสถานการณ์ที่ทุกข์ยากเนี่ยเราก็ควรจะมีความเป็นมนุษย์มีความแบบว่าเห็นอกเห็นใจผู้อื่นไม่ใช่ไปถือโอกาสสาปแช่งอ่ะคุณผู้ชมดูคุณป้านะไปดูแล้วก็มันเป็นภาษาเขมรนะ ก็กดแปลเป็นภาษาฝรั่งให้คุณผู้ชมได้รับชมดูแปลเป็นคร่าวๆก็ล้วนแต่สะใจนะสาปแช่งให้กับประเทศเวียดนามเนี่ยน้ำคำคอมเมนต์จากคนประเทศ เขมรเนี่ยนะมีไปถึงคนเวียดนามนะคือล้วนเต็มไปด้วยความเกลียดชังแล้วก็ความสาปแช่งให้เขาพบความวิบัติให้เขาพบความอุ้ยอย่างนั้นอย่างนี้โอเยอะมากนะคุณผู้ชมบางครั้งก็บอกว่าให้เวียดนามเนี่ยล้มหายตายจากไปจากแผนที่โลกเลยนะว่าเป็นกรรมกำลังตามทันเวียดนามแล้ว เวียดนามจะต้องได้รับผลกรรมที่ทำไว้กับประเทศเขมรอย่างนู้นอย่างนี้นะซึ่งบางทีป้าว่านะคนเราต่อให้เกลียดชังกันก็ไม่สมควรนะหรือคุณผู้ชมคิดว่าไง เวียดนามสมควรที่จะได้รับคำปลอบโยนไม่ใช่คำแบบสมน้ำหน้าสะใจสาปแช่งนะ ดูตัวอย่างเราแม้เราจะบางครั้งเราจะไม่ถูกกับ ประเทศข้างบ้านทางฝั่งแม่น้ำโขงแต่ด้วยพอเวลาเห็นเขาตกทุกข์ได้ยากลำบากอย่างน้ำท่วมใหญ่อย่างเงี้ย คือความเป็นมนุษย์มันมีไงเราไม่ได้บอกโอ้ดีใจนะคนลาวมึงเป็นอย่างเงี้ยไม่เป็นห่วงแต่ว่าถามว่าอยากจะช่วยไหมก็อยาก แต่ทำไมไม่ช่วยล่ะก็กลัวบอกว่าเสือก เพราะมีคำพูดเคยพูดว่าเสือกแค่นอประเทศเจ้า หรือว่ากู้ภัยไทยเข้าไปช่วยก็ต้องไปเรียกค่าเก็บ ค่าเหยียบแผ่นดินเขาอีก เขาเอาขนวัสดุอุปกรณ์เข้าไปช่วยเหลือก็จะไปเก็บภาษีนำเข้าเขาอีก มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่อยากไปนะแต่เชื่อเถอะ ในไม่ช้าความช่วยเหลือจากประเทศไทยก็จะไปถึงประชาชนคนลาวแล้วก็คนเวียดนามอย่างแน่นอนอย่างแน่นอนผ่านการร้องขอจากภาครัฐนะ ของคุณเองหรือไม่นะก็จะมีกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยก็จะประสานงานเข้าไปช่วยเหลือ อยู่ดีต่อให้เราเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ว่าคนไทยก็ยังพอมีไม่ใช่ว่ารวยหรอกไม่ใช่ว่าเป็นมหาเศรษฐีแต่น้ำใจคนไทยมีให้อยู่แล้วและเหนือสิ่งอื่นใด เวียดนามนะต่อให้เขาโดนพายุ มากกว่านี้ แต่ด้วยศักยภาพของรัฐบาลของเขาประชากรของเขาประชาชนของเขา เขาจะกลับมาได้อย่างแน่นอนเวียดนามเนี่ยนะหนึ่งประชากรของเขามีตั้ง100 ล้านคนนะมึง แล้วเท่าที่สัมผัสเท่าที่พบเห็นนะในสื่อโซเชียลมั่งในแอปเล่นเกมอะไรอย่างนี้นะก็ สัมผัสได้คนเวียดนามเก่งฉลาดและสัมผัสได้ในชีวิตจริงคือไงไหมจังหวัดนครพนมที่ป้าอยู่มีคนเวียดนาม ในตัวจังหวัดอ่ะ คือจะ 80% เนี่ยเป็นคนเวียดนามเพราะฉะนั้นเวลาจะไปนครพนมจึงมีร้านอาหารเวียดนามที่เป็นอาหารเวียดนามแท้ๆให้เรากินให้เราชิมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะชื่อร้านพรเทพนะใครๆไปนครพนมก็ต้องไปรีวิวร้านนี้นะก็ต้องไปกินร้านนี้เพราะว่าหนึ่งเจ้าของ เป็นคนเวียดนามแท้ๆแต่ได้สัญชาติไทยแล้วล่ะเพราะว่าคิดว่าคงเกิดในประเทศไทย มาตั้งแต่สมัย โฮจิมินห์นู่นแหละมาสมัยตั้งแต่พร้อมกับลุงโฮน่ะคิดถึงพ่อแม่ของเขาอ่ะคงจะมาสมัยนั้นแหละเพราะว่า คุณป้าเติบโตมาก็ มีเพื่อนฝูงที่เป็น คนเวียดนามที่เรียนโรงเรียนเดียวกันแล้วเขาก็มีใบเกิดไปเรียนโรงเรียนมหาอะไรอะโรงเรียนมัธยมด้วยกันเขาก็ได้เรียนแบบตามสิทธิ์ของคนไทยทุกอย่างเพราะฉะนั้นนะ ก็เลยคิดว่าร้านพรเทพทุกวันนี้ก็คือเป็นคนไทยเชื้อสายเวียดนามแต่ว่าเขาสืบทอดวัฒนธรรมอาหารเวียดนามแบบแท้ๆและก็ดั้งเดิมรสชาติทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงเหมือนเรานั่งกินอยู่ที่เมืองฮานอยนะเหนือสิ่งอื่นใดขอส่งกำลังใจให้กับประชาชนคนเวียดนามนะเมืองฮานอยนะขอให้ท่านนะลุกขึ้นสู้แล้วก็มีขวัญกำลังใจนะภัยธรรมชาติไม่อยากให้เผชิญแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วนะเชื่อเหลือเกินว่าคนเวียดนามนะจะยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้แล้วก็ลุกขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมคุณป้าเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า เวียดนามเนี่ยต่อให้เขาจะมีการระบบการปกครองแบบไหนก็แล้วแต่ดูความทันสมัยนะใครที่เคยดูช่อง YouTube ต่างๆนะที่คนไทยอ่ะชอบไปรีวิวอ่ะหรือว่าดูหนัง หอยอันฉันรักเธออะไรเงี้ยนะป้ายังทึ่งเลยนะเขาแบบว่าเจริญรุ่งเรืองเขาก็คือน้องๆสิงคโปร์ ในเรื่องของความเมืองทันสมัยเมืองอะไรเงี้ย เพียงแต่ด้วยระบอบการปกครองของเขาเขาก็เลยไม่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวหรือว่านักท่องเที่ยวก็ยัง ไม่กล้า ที่จะเข้าไปเพราะว่าการปกครองมันแตกต่างจากระบบเสรีของโลกตะวันตกบางคนก็กล้าไปบางคนก็ไม่กล้าไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ข้อบังคับเขาชัดเจนกว่านี้ก็เชื่อเหลือเกินว่าภาคการท่องเที่ยวของเวียดนามก็ อาจจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญของประเทศไทยเรา เหนือสิ่งอื่นใดป้าเนี่ย ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ที่เขมรเนี่ยดูดมาลงแล้วนะได้เห็นถึงความอปริยะจันไรของอีกาหมีข้างบ้านเรานะที่ไปสาปแช่งแล้วก็ไปซ้ำเติม เวียดนามเขาสารพัดสารเพแบบนี้โอ้โหมันนะ ก็เหนือสิ่งอื่นใดก็อยากจะให้มันโดนมั่งล่ะคุณผู้ชมว่าไหมเมื่อไหร่มันจะโดนแบบนี้มั่งดูซิว่ากู้ภัยไทย จะไปช่วยเหลือไหมคลิปหน้าจะมา ถ้าคลิปนี้ดีนะจะมาทำคลิปรีวิวไม่ใช่รีวิวดิ แชร์นะ ก็มีเนี่ยเคลมชุดไทยแบบโอ้โหถึงขนาดมีการเดินแฟชั่นโชว์แล้วนะคุณผู้ชมนะจัดเป็นงานเดินสบายชุดไทยแฟชั่นโชว์แล้วแต่กระทรวงวัฒนธรรมหรือว่ากรมหม่อนไหมของประเทศไทยนะ ยังนั่งอมปาตีนอยู่เลยนะก็เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าคลิปนี้ มาเล่าถึงความอัปริยะจันไรของอีกาหมีข้างบ้านในมันซ้ำเติม ประเทศเวียดนามว่าอย่างไรนะก็ไม่อยากจะอ่านเนี่ยมันผิดกฎ YouTube ผิดกฎชุมชนคือมันแช่งเขาเยอะแหละแช่งจนน่าเกลียดแช่งจนว่ารับไม่ได้นะผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรกับสันดานกะหมี่ข้างบ้านคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้นะคะแล้วก็พบกับคุณป้าใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกๆคนที่รับชมช่องคุณป้าขาเลาะส่งความห่วงใยถึงผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกท่านทุกประเทศนะในอาเซียนของเราขอให้ทุกคนมีชีวิตที่มี ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะสูญเสียอะไรไปก็อย่าไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมคะนะอย่าสูญเสียกำลังใจนะลุกขึ้นสู้ใหม่ไม่ตายทรัพย์สินก็หาใหม่ได้นะคะขอบพระคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ